ทำนากี่ไร่ครับ
ทำนาทั้งหมด10 ไร่ครับ
10 ไร่โอ้รอบนี้ถือว่าเป็นนาปีเนาะ
ครับ
ปลูกข้าวอะไรครับ
ข้าวอีเตี้ยครับ
ข้าวอีเตี้ย มันเป็นข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะครับ
เขี้ยวงูครับข้าวเหนียวเขี้ยวงูครับ ครับ
อ่ะทราบมาว่าใช้ 4T
ครับ
มากี่ปีละ
2 ปีครับ
2 ปีละ
ครับ
นะอยากให้พูดให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยว่า นาข้าวที่เราใช้ 4T มา2 ปีเนี่ยมันดีอย่างไรเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง
มันดีที่ว่าดีได้ผลผลิตเพิ่มครับแล้วก็ลดปุ๋ยครับ
อืม
โรคแมลงต่างๆก็บ่รบกวนครับ
อืม
แล้วก็เขาก็แตกกอดี
อืม
กินปุ๋ยได้ดีครับแล้วก็บ่ค่อยได้ใส่หลาย
อืม อืม
ลดปุ๋ยก็ครึ่งต่อครึ่งครับ
ครึ่งต่อครึ่งเลย
ครับบางปีก็ถ้าฉีด3
นะครับ
รอบนี่ก็คือ ลดหลายก็ครึ่งอีกปุ๋ยอ่ะ
อืม แสดงว่าก็ขึ้นอยู่กับความขยันการฉีดของเราด้วย
จาก แม่นครับ
ปีแรกที่เรา รู้จัก 4T แล้วเอามาใช้อ่ะ
ครับ
ตอนนั้นมันเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบที่เรียกว่าเราไม่เคยเห็นมาก่อนคืออะไร
คือเขาบ่ได้เขาได้เกินหน้าครับ
อืม
จากปกติหน้า10 ไร่นี่สิได้อยู่ประมาณ8 ตันก็มันก็ได้11 ตัน12 ตันประมาณนี้ครับ
คือได้เกินนาเลย
แม่นครับ
แล้วปุ๋ยได้ลดไหม
ลดครับ
ลดไปเยอะไหม
เยอะครับลดจากปุ๋ยเคยใส่8 ลูกเหลืออยู่4 ลูกครับ
อืมนะครับ
บางรอบก็3 ลูกครับ
อืม
ประมาณนี้
จากนั้นมาเราก็ใช้ 4T มาโดยตลอด
แม่นครับในระยะ2 ปีใส่ตลอดทั้งหน้าปีหน้าปังครับ
อืมนะครับเอาสรุปว่าการใช้ 4T ลดต้นทุนได้จริง
จริงครับ
นะครับแล้วก็เพิ่มผลผลิตได้
ได้ครับ
นะครับ แล้วความแข็งแรงของต้นข้าวเป็นยังไงความสมบูรณ์ความแข็งแรง
ดีครับ แล้วก็บ่ค่อยมีแมลงมารบกวนครับ
อืม
แล้วก็บ่เป็นโรคที่ว่าเคยเป็นโรคใบไม้โดยที่เฮาบ่ได้จุดฟางจุดหยัง
อ่า อืม
ปกติมันสิเกิดอยู่แล้วกับหน้าฝนนี่ครับ
ครับ
มันก็บ่มีครับ
อืม
มีก็ส่วนน้อยครับเป็นส่วนน้อย
อืม ครับ
ส่วนน้อยที่สิเกิดครับ
ครับแล้วมันมีความแตกต่างไหมในพื้นที่ทุ่งนาตรงเนี้ยมีคนใช้กับคนไม่ใช้ต่างกันไหม
ต่างครับ
ต่างยังไงฮะ
ต่างก็คือว่าผลผลิตคือหน้าแปลงท่อกันแต่ว่าได้ผลผลิตน้อยน้อยกว่าผมอ่ะ
อืม
น้อยกว่ากันหลายครับ
ทั้งที่ใส่ปุ๋ยมากมาก
แม่นครับ